ชีวิตที่แสนหวาน Dolce Vita อยู่อิตาลีกับแป้ง Dolce Vita วันนี้สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนเรากำลังเก็บของค่ะเจอแพ็คกระเป๋านะคะ เราจะเดินทางไปทางตอนใต้ของอิตาลีกันค่ะ ไปที่บ้าน Holiday House ของเรานะคะ มีของขนเยอะมากค่ะ รอบนี้เดี๋ยวไปดูกัน และนี่คือของที่เราจะขนไปที่บ้านกันทั้งหมดนะคะ แป้งแพ็คของเล็กๆน้อยๆชิ้นเล็กน้อยใส่ถุงนี้ไว้หมดแล้วค่ะ รอบนี้เรามีขนกาแฟไปด้วยนะคะ แล้วก็ทิชชู่ด้วย <laughs> ของเยอะมาก คุณเฟเดของเรานี่ลางานในช่วงบ่ายไว้ค่ะ เพราะฉะนั้นในช่วงเช้านี่แป้งก็ต้องมาเตรียมเอาของขึ้นรถไว้ก่อน พอน้องปั่นงานเสร็จนี่จะได้รีบออกตัวเลยค่ะ ช่วงนี้ทางตอนเหนือของอิตาลีหรือว่าเครมาของเราเนี่ยฝนตกทุกวันเลยนะคะ แต่เช็คสภาพอากาศทางตอนใต้แล้วค่ะ มีแดดแทบจะทุกวัน เป็นจังหวะดีๆที่เราจะหนีฝนไปตากแดดกันที่ตอนใต้ค่ะ ล็อกประตูเสร็จแล้ว เลื่อนรถเรียบร้อยแล้ว ลืมบันไดจ้ะ ลืมบันได เราก็ต้องเริ่มใหม่หมดเลยนะคะ วันนี้กินข้าวเที่ยงเลทนิดนึงนะคะ เพราะว่ากว่าเฟเดจะปั่นงานเสร็จก็ปามาบ่ายสองแล้ว
Emilia?
หิวข้าวมากค่ะ ก็เลยมาแวะทานข้าวก่อนก่อนที่จะขับรถยาวๆนะคะ
Antro? What is mean the mean antro?
Yeah, the lasagna that.
I understand the name, but we would like to know the meaning. Antro?
Altro, do you have anything else?
That's why I didn't ask if I don't understand.
หลังอาหารเที่ยงก็ต้องดื่มกาแฟเอสเปรสโซ่ช็อตก่อนที่จะออกเดินทางกันต่อค่ะ เราไม่สามารถขับรถยาวๆ 12 ชั่วโมงไปที่ทางตอนใต้ได้ทันทีนะคะ วันนี้ก็เลยต้องหยุดหนึ่งสถานที่ค่ะ นอนกันก่อนคืนนึงแล้วค่อยเดินทางกันต่อ ถนนที่อิตาลีขับง่ายมากค่ะ เพราะว่ามีทางด่วนยาวๆจากเหนือลงใต้เลย
มาแวะกินข้าวค่ะ เช็คอินแล้วนะคะ เดี๋ยวมาหาอะไรกินกันที่เมืองนี้เฟได้ก็ไม่เคยมาเหมือนกันค่ะ เป็นเมืองเล็กๆนะคะ เมืองทางผ่าน Here, the entrance.
เรามาอยู่แถวๆเปสคาร่าค่ะ เป็นเมืองชายหาดยาวๆของอิตาลีที่ฮิตฮอตมากเลยนะคะ แต่เราขยับมาพักไกลจากทะเลนิดนึงค่ะ ใกล้ๆกับเขา จะต้องประหยัด budget หน่อยค่ะ เพราะว่าโรงแรมแถวนี้ราคาแพง
Ah, ok. Solo salsiccia. No, no, allora prendiamo le bruschette miste. E invece l'antipasto all'italiana, che cos'è?
วันที่มาถึงนี่เป็นวันศุกร์ค่ะ แน่นอนว่าร้านทุกร้านเนี่ยเต็ม แล้วด้วยความเป็นเมืองเล็กๆค่ะ มี choice ร้านอาหารให้เลือกไม่เยอะ แต่โชคดีนิดนึงค่ะที่ร้านนี้เนี่ยมีโต๊ะให้เราได้นั่งพอดิบพอดีตรงทางเข้าเลย มาแวะทานอาหารง่ายๆ สไตล์คนท้องถิ่นที่นี่กันค่ะ local ไม่ local ดูจากแก้วไวน์ที่เสิร์ฟนะคะ ใช้แก้วไวน์ธรรมดาเสิร์ฟไวน์ แล้วไวน์เนี่ยก็ไม่มี choice ให้เลือกนะคะ จะสั่งได้แค่ไวน์ขาวหรือไวน์แดง แล้วเขาก็จะเสิร์ฟเป็นเหยือกแบบนี้ค่ะ แถวนี้นี่จะเป็นหุบเขานะคะ เพราะฉะนั้นอาหารท้องถิ่นเนี่ยก็จะขึ้นชื่อกับเรื่องเนื้อ และนี่คืออาหาร local ของคนที่นี่ค่ะ จะเป็นเนื้อย่างเสียบไม้ ภายในร้านเนี่ยทุกโต๊ะเนี่ยสั่งเหมือนกันแทบจะหมดเลยนะคะ เป็นเหมือน finger food ค่ะ ส่วนเครื่องเคียงนี่ก็จะเป็นยำผักโขมค่ะ ยำแบบใส่น้ำมันมะกอกแล้วก็เกลือ ในปากนี่เคี้ยวหนุบหนับค่ะ แต่ในหัวนี่จินตนาการเป็นหม่าล่าเสียบไม้ คิดถึงน้ำจิ้มแซ่บๆที่ไทยมาก ร้านนี้ค่อนข้างที่จะ popular เลยนะคะ เพราะว่าทั้งร้านเนี่ยเต็มหมดเลยค่ะ เอยังคุยกับเฟเด้เลยว่าโชคดีมากที่เลือกร้านนี้ ไม่งั้นคืนนี้มีหวังไม่ได้ทานอาหารแน่นอนเลยค่ะ มาแวะเดินเล่นนิดหน่อยค่ะ หลังมื้ออาหารจะได้ช่วยย่อย พรุ่งนี้เรา plan จะออกแต่เช้าค่ะ วันนี้ก็เลยอยู่ไม่ดึกนะคะ จะรีบกลับไปนอน
This one, you mean?
เดี๋ยวเรามาเดินทางกันต่อค่ะ ยิ่งเราขับลงใต้มากเท่าไหร่นะคะ สภาพอากาศยิ่งดีขึ้นมากเท่านั้น เห็นแสงแดดแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวอีกประมาณ 6 ชั่วโมงค่ะ เราก็จะขับรถไปถึงที่อาราเดลปุญญาอิตาลี
The wood. สวัสดีทุกท่านจากปุญญาอิตาลีค่ะ เราขับรถมาทั้งสิ้น 12 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงกันที่อาราเดลปุญญาอิตาลีแล้วค่ะ สาเหตุที่ต้องมาล้างรถนะคะ ไม่ใช่ละความสะอาดแต่อย่างใด แต่คือเนี่ยค่ะ ชนแมลงค่ะ ด้วยความที่สภาพอากาศตอนนี้มันเริ่มอุ่นนะคะ มันก็จะเริ่มมีแมลงค่ะ เราก็ขับรถมาแล้วก็ชนกับแมลงจำนวนมากนะคะ มหาศาล ก็คือตอนนี้มองอะไรไม่เห็นเลย เราต่อคิวอยู่นะคะ ตอนนี้ ก็คันละ 15 นาทีได้ค่ะ ถ้าจ่ายแพงนะคะ ถ้าแบบไม่แพงก็ประมาณ 8 นาทีก็เสร็จค่ะ
ร้านค้าที่นี่เขาจะหยุดพักเที่ยงช่วงเที่ยงถึงบ่ายสามนะคะ ก็เลยทำให้แถวนี้นี่คือเงียบไปหมดเลยค่ะ และไม่ใช่แค่ร้านขายของทั่วไปนะคะซูเปอร์มาร์เก็ตขนาดเล็กที่นี่ก็ปิดในช่วงเที่ยงถึงบ่ายสามเหมือนกันค่ะ หิวข้าวมากแต่ไม่มีร้านไหนเปิดขายเลย จะต้องรอถึงบ่ายสามเพื่อที่จะไปซื้อของแล้วก็ไปช้อปปิ้งของเข้าบ้านกันค่ะ
ลมแรงมาก Sorry, yeah, it's clean, quite clean.
แล้วเดี๋ยวเย็นวันนี้เรามาทานอาหารค่ำกันที่บ้านกันค่ะ แป้งเตรียมกุ้งอบวุ้นเส้นไว้ให้นะคะ ส่วนเฟเด้เนี่ยจะทำเป็นซุปหอยแมลงภู่ ความว้าวที่นี่ก็คืออาหารทะเลที่นี่สดมากๆ แอบราคาดีด้วยนะคะ หลังจากที่เรามาถึงกันในช่วงเช้านะคะทำความสะอาดบ้านจัดของเข้าที่ข้าวเที่ยงก็ต้องอดค่ะ เพราะร้านอาหารไม่เปิด ที่เขาบอกว่าคนไทยคิดว่าเรื่องกินเป็นเรื่องใหญ่นี่จริงๆนะคะ คนไทยกิน 24 ชั่วโมงจริงๆค่ะ พอย้ายมาอยู่ที่นี่ culture shock สุดค่ะ เพราะว่าร้านค้าร้านอาหารซูเปอร์มาร์เก็ตปิดตอนเที่ยงถึงบ่ายสาม คนขี้โมโหหิวอย่างแป้งก็ท้อใจเลยค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ แน่นอนค่ะว่าเราจะต้องออกมาตามล่าเฟอร์นิเจอร์นะคะ ที่ตลาดขายของวินเทจ ตรงนู้น วันนี้เราจะไปกันทั้งสิ้น 2 ตลาดนะคะ 2-3 นี่แหละ ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะเก็บหมดไหมในช่วงเช้า ก็จะ ถ่ายผ่านๆให้ดูนะคะ เพราะว่าถ่ายให้ดูบ่อยแล้วเนาะตลาดที่นี่ อากาศเย็นนิดนึงค่ะ เมื่อคืนเจ็บคอเพราะว่าทำความสะอาดบ้านแล้วเจอฝุ่นเยอะ ก็เลยใส่แจ็คเก็ตไปได้มา อาจจะตัวใหญ่ๆนิดนึง ไปเดินตลาดกันค่ะ
Vai, vai. No, puoi andare pure in piedi. 35 qua.
ตอนแรกเข้าใจว่าทางตอนใต้นี่ไม่ค่อยมีตลาดขายของวินเทจนะคะ แต่พอเช็คในอินเทอร์เน็ตดีๆแล้วมีเยอะมากค่ะ แล้วก็มีแทบจะติดกันหลายเมือง
Sono strette.
In terrazza, se mi dici facciamo e lo saliamo dalla.
ไปค่ะ ตลาดแรกก็ได้แล้วนะคะ เก้าอี้สำหรับนั่งใส่รองเท้า แล้วก็ได้โต๊ะมาฟรีด้วย แป้งได้ตะกร้าหวายมาค่ะ แล้วก็มีนี่ด้วยเห็นทุกคนเห็นไหม เป็นเกือกม้า เป็นเกือกม้านำโชค คนขายก็ให้มาฟรีค่ะ และเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ตลาดที่2กันนะคะ ตลาดนี้อยู่ในตัวเมืองค่ะ อาจจะไม่ค่อยมีอะไร ที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ซะส่วนมากนะคะ
It's quite famous, that's why the foreigner there, that's one who waiting for our parking.
จะมีเฉพาะของเล็กๆ ตกแต่งบ้าน ค่ะพวกเครื่องใช้ในครัว
The basket here is look better than
Mm?
Se le prendi entrambi 50 euro.
Mm.
Qui, qui, qui.
และตลาดที่2เราก็ได้ของติดไม้ติดมือกลับไปอีกแล้วค่ะ
And I will tell you more, the guy I shop immediately.
เรามาต่อกันที่ 3นะคะ ตลาดที่3
ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองบรินดิซีนะคะ ห่างจากอาราเดลเมืองของเราเนี่ยประมาณ1ชั่วโมงค่ะ ถ้าแป้งจำไม่ผิดเนี่ยมีชาวช่องของเราเนี่ยอยู่ที่เมืองนี้ด้วย ขออนุญาตทักทายผ่านวิดีโอคลิปนี้นะคะ เมืองนี้เป็นเมืองใหญ่ค่ะ มีท่าเรือสำคัญด้วย คนก็เลยจะเยอะหน่อยนะคะ แป้งก็ไม่มั่นใจว่าจากเมืองนี้เนี่ยสามารถนั่งเรือไปที่กรีซได้หรือเปล่า ถ้าไปได้จริงๆเนี่ยซัมเมอร์นี้แป้งต้องมีโอกาสได้ไปค่ะ
เดี๋ยวเรามาหยุดกันที่เมืองนี้นะคะ หาอะไรกินง่ายๆกันช่วงเที่ยงเลย เพราะว่า เที่ยงแล้วหิวข้าวแล้วนะคะ น่าจะทานเป็นขนมปังง่ายๆ เห็นเรือมาแต่ไกลเลยค่ะ ตรงนู้น
Nice. It's a military base. Eh?
อยู่อิตาลีก็ไม่พ้นเรื่องของกินนะคะ ตอนนี้กำลังเดินหาร้านอาหารเพื่อที่หาอะไรรองท้องอีกแล้วค่ะ อะไรง่ายๆสไตล์อิตาเลียนก็ต้องไม่พ้นขนมปังค่ะ ตอนนี้โกรธเฟเด้มากเพราะบอกว่าหิวน้ำแต่เฟเด้สั่งไวน์ให้ กระหายของคนไทยกับกระหายของคนอิตาลีนี่ต่างกันจริงๆนะคะ และที่แป้งดื่มอยู่นี่เป็นน้ำฟรีค่ะที่พนักงานเขาให้มา ถ้าคุณขอน้ำดื่มฟรีที่นี่คุณจะได้น้ำจากก๊อกค่ะ หลังจากที่อยู่ข้างนอกกันมาทั้งวันแล้วนะคะ วันนี้ช่วงบ่ายก็เลยมีโอกาสได้อยู่บ้านได้ซักผ้าแล้วค่ะทุกคน เดือนมีนาคมที่อิตาลียังถือว่าเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิค่ะ อากาศจะเย็นอยู่บ้าง แต่ในตอนกลางวันถ้าวันไหนมีแดดทางตอนใต้ของอิตาลีนี่ถือว่าซัมเมอร์ดีๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามานั่งตากแดดจิบไวน์กันหน่อยนะคะในช่วงบ่าย และเนื่องจากตอนบ่ายที่เราทานขนมปังไปคนละชิ้นนะคะ ตอนนี้หิวมากๆเลยค่ะ แป้งทำการต้มมาม่านะคะ เดี๋ยวจะมาปิกนิกบนชั้นดาดฟ้าแล้วก็จิบไวน์ไปด้วย สูตรมาม่าไปด้วย
และนี่คือความสุขเล็กๆของเราสองคนค่ะ อยู่อิตาลีกับแป้ง Dolce Vita วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศจากทางตอนเหนือของอิตาลีมาลงทางตอนใต้ หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของแป้งด้วยค่ะ